I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
โอเล่777 อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พิเศษแฟนบอลหงส์แดงรับเพิ่มสูงถึง 3,210 บาท สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลยันชัดนะครับไม่มีแผนปล่อยตัวโจโกเมสออกจากสโมสรในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน สโมสรลิเวอร์พูลออกมาแสดงความยืนยันชัดเจนนะครับว่าพวกเขาไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวโจโกเมสกองหลังคนสำคัญออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอนหลังจากที่มีข่าวลือหนาหูออกมาว่าตัวของโจโกเมสไม่มีความสุขในทีมแอนฟิลด์และต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยเพื่อหาการลงสนามมากขึ้นและการติดทีมชาติอังกฤษไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในช่วงปลายปีหน้า โดยล่าสุดนะครับทางด้านเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาพูดด้วยตนเองแล้วนะครับว่าตัวของเขานั้นไม่มีทางปล่อยตัวโจโกเมสออกจากทีมไปอย่างแน่นอนเพราะตัวของเขานั้นมองว่าโจโกเมสยังมีอนาคตกับสโมสรแห่งนี้และตัวเขาก็ต้องการให้ทีมมีเซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งอยู่ภายในทีมพร้อมใช้งานครบทั้ง4คน เพราะตัวของเขานั้นเคยประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บทั้งทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วดังนั้นตอนนี้เขาจะไม่ประมาทและต้องการให้ทีมมีนักเตะที่พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลา ผมอยากเห็นลิเวอร์พูลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งครบทุกตำแหน่งและโจโกเมสก็มีความสำคัญในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเราทุกคนต่างก็รู้ดีว่าเขาเก่งมากแค่ไหนและหากเขาย้ายออกจากทีมไปมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่จะหานักเตะรายอื่นเข้ามาแทนที่เขาได้ อีกทั้งเขายังสามารถเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กได้อีกด้วย และบางสถานการณ์ทีมเราจำเป็นจะต้องใช้งานเขาดังนั้นผมจึงไม่มีทางปล่อยเขาออกจากทีมไปในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างเด็ดขาดเพราะเขาอย่างเป็นนักเตะที่มีอนาคตที่สดใสภายในทีมของผมอยู่ โดยก่อนหน้านี้โจโกเมสเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรแอสตันวิลล่าของสตีเวน เจอราร์ดแต่ทางสโมสรวิลล่าก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวการเชื่อมโยงในครั้งนี้ในทันทีว่าพวกเขาก็ไม่มีความสนใจและก็ไม่มีแผนที่จะดึงตัวโจโกเมสมาจากลิเวอร์พูลเลย โดยมีการคาดการณ์ว่าโจโกเมสน่าจะเข้าไปพูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปเพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับอนาคตของเขากับลิเวอร์พูลในช่วงจบฤดูกาลนี้แต่ที่แน่ๆนะครับลิเวอร์พูลต้องการเก็บโจโกเมสเอาไว้ใช้งานอย่างน้อยจนถึงช่วงจบฤดูกาลนี้และไม่มีแผนปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แต่อย่างใดนะครับ โอเว่นรับไม่ปลื้มฟอร์มเทพกี้ยามลงเล่นเป็นตัวจริงให้หงส์แดงสักเท่าไหร่นัก ไมเคิลโอเว่นนะครับอดีตกองหน้าชื่อดังของทีมชาติอังกฤษยอมรับตามตรงว่ายามที่ดิวัคโอริกี้หัวหอกทีมชาติเบลเยียมลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นฟอร์มการเล่นก็ไม่เข้าตาเขาสักเท่าไหร่นัก โอริกี้นะครับสวมบทบาท super sub อีกครั้งหลังถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองได้ยิงให้ทีมชนะวูลแฮมป์ตันได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บอย่างไรก็ตามฟอร์มการเล่นการยิงประตูของโอริกี้ยามลงเล่นเป็นตัวสำรองนั้นซึ่งมันตรงข้ามกับเวลาที่เขาได้รับโอกาสลงเป็นตัวจริงเลยนะครับ เมื่อไรที่เขาเล่นเป็นตัวจริงผมก็อยากจะบอกเลยครับว่าผมผิดหวังนะโอเว่นกล่าวผมรู้ว่าพวกเขาจะโต้แย้งถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับบาร์เซโลนาแน่นอนว่านั่นคือช่วงเวลาที่น่าเหลือเชื่อของเขากับลิเวอร์พูลแต่โดยรวมแล้วนะครับเขาก็ได้เล่นเป็นตัวจริงผลงานเขาก็ยังน่าผิดหวังอยู่ดีสำหรับผมนะครับ เขาเป็นตัวสำรองที่สามารถเปลี่ยนแปลงเกมได้ดีเลยครับแต่ตอนนี้เขาคงจะได้โอกาสลงเล่นมากขึ้นอีกนิดหน่อยโดยเฉพาะในเดือนมกราคมที่โมซาลาห์และซาดิโอมาเน่ต้องไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนั่นเอง ถึงเวลาพักสตาร์เทพโอริกี้การ11ตัวจริงลิเวอร์พูลเกมเยือนเอซีมิลาน2ไลน์อัพหงบุกมิลานหงแดงลิเวอร์พูลของเรานะครับมีคิวทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันอังคารนี้โดยจะออกไปเยือนเอซีมิลานที่ถิ่นซานซิโร่สเตเดียมซึ่งถือเป็นเกมที่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยสำหรับลิเวอร์พูลแต่สำคัญต่อมิลานนะครับ ที่การันตีตำแหน่งแชมป์กลุ่มไปแล้วสำหรับลิเวอร์พูลซึ่งคว้าตั๋วเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเรียบร้อยขณะที่กุนซือเจอร์เก้นคล็อปก็ยืนยันชัดเจนแล้วว่าจะ rotation ทั้งทีมแน่นอนและนี่คือ line up 17 ผู้เล่นตัวจริง 2 รูปแบบที่เจอร์เก้นคล็อปน่าจะเลือกใช้ฟาดแข้งกับทีมรอสโซเนรีโดยอ้างอิงจาก This is Anfield ทางเลือกที่ 1 มีโอริกี้มินามิโนะลงลาดตะข่าย เตียโกอาคันโตราจาดันฮานเดอร์สันและดิโกโจตาต่างก็ไม่ได้ลงซ้อมเมื่อวันจันทร์จึงมีความเป็นไปได้สูงมากที่ทั้ง3คนจะไม่ถูกส่งลงเล่นในเกมนี้อลิซงเบเกอร์นายทวันมือหนึ่งชาวบราซิเลียนยังไงก็คงจะได้ลงเล่นแต่แนวรับน่าจะปรับชุดใหญ่โดยแบ็คขวาและแบ็คซ้ายเป็นเนโกวิลเลียมและคอสตานซามิการส่วนเซนเตอร์แบ็คนั้นอิบราฮิมาโกนาเต้มีแววจะได้จับคู่กับจูเอลมาเตป ส่วนด้านกลางนะครับติโกและแฮนเดอร์สันคงจะได้พักในนั้นชุดแผงมิดฟิลด์3คนก็เป็นโอกาสของฟาบิโยไทเลอร์มอร์ตันและอเล็กออกเล็กเชมเลนมากที่สุดขณะเดียวกันแนวรุกเจนก็อัดเรื่องส่งโมเมดซาลาสตาร์เป็นตัวจริงก่อนเพื่อให้นักเตะลุ้นเพิ่มจำนวนประตูเพื่อจะคว้ารางวัลต่างๆในอีกปีข้างหน้า แต่ซาดิโอมาเน่และโชต้าคงถูกแทนที่โดยดิวอกโอริกี้และทาคุมิมินามิโนะโดยเฉพาะในรายของเทพดิวอกโอริกี้เพิ่งสวมบทฮีโร่ซัดประตูชัยในนาทีที่เข้า10+4 ช่วยให้ลิเวอร์พูลบุกเชือดวูล์ฟแฮมป์ตันวันละ 1-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างแน่นอน แล้วมาดูแผนการที่ 2 ฟานไดค์คุมหลังบ้าน สำหรับ line up แบบที่ 2 นั้นเจอร์เก้นคล็อปอาจอยากจะให้หลังบ้านดูมีความแน่นมากขึ้นมาเองโดยให้เวอร์กินฟันไดได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจับคู่กับโกนาเต้แทนที่จะเป็นมาเตฟส่วนฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงวิลเลียมและสมิกัสจะได้ลงเล่นเช่นเดียวกับแดนกลางที่มีฟาบิโย ยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับขนาบข้างด้วยเจ้าหนูมอร์ตันและดิออกเล็กเชมเลนส่วนอีกหนึ่งจุดอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบแรกก็คือตำแหน่งของซาร่าซึ่งเจอร์เก้นคล็อปอาจจะให้มาเน่สตาร์เป็นตัวจริงร่วมกับโอริกี้และมินามิโนะ แทนที่ดาวยิงทีมชาติอียิปต์ในวัย 29 ปีแต่เขาก็มีความกระหายที่จะลงเล่นเพื่อไล่ล่าประตูนะฮะ ก็ต้องมาดูกันว่าจะพักหรือเปล่าแต่ซาร่าเนี่ยอยากลงแน่นอนนะฮะอยากยิงเยอะๆนั่นเองจ้ะ จับ FA รอบที่ 3 ผีฉะวิลล่าหงสิงเล่นในรังเจองานเบา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตรียมเปิดศึกแอสตันวิลล่าในศึก FA คัพรอบที่ 3 ขณะลิเวอร์พูลกับเชลซีจะได้เล่นในบ้านงานเบานะครับ โดยศึกฟุตบอล FA คัพนะครับฟุตบอลถ้วยรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลกประจำฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับซึ่งจับสลากประกบคู่รอบ 3 หรือรอบ 64 ทีมสุดท้ายกันไปแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยไฮไลท์สำคัญนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เล่นในบ้านพบกับสิงห์ผงาดอาร์เซนอลซึ่งทั้งสองทีมเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือโดยลิเวอร์พูลก็เจองานไม่หนักนะครับเมื่อเล่นในบ้านพบกับชูบิลลี่ขณะที่เชลซีเป้ารังเช่นเดียวกันรับการมาเยือนของเชสเตอร์ฟิลด์ อาร์เซนอลนะครับแชมป์มากที่สุด 14 สมัยจะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจะไปเยือนเช่นเดียวกันพบกับสวินดอนทาวน์ นอกจากนี้ครับยังมีทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกันเองอีก 2 คู่นั่นก็คือแชมป์เก่าเลสเตอร์ซิตี้ดวลกับวัตฟอร์ดและก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับชนลีดยูไนเต็ดนะครับ ก็เรียกได้ว่า เรานะฮะเจอเบาอยู่นะฮะเพราะว่าเล่นในบ้านเจองานไม่หนักมากนักเจอชูบิลลี่ทาวน์นะครับก็แน่นอนจะเป็นการ rotation นักเตะเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นถ้วย FA ครับแต่ว่าบอสก็คงจะ rotation ให้นักเตะได้ ลงสนามบ้างนะครับสำหรับตัวสำรองและก็ดาวรุ่งนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ